ปัทมังพินทุกังชาตัง ปัญจมังศิรสังชาตังนะกาโรโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนะอะระหังพุทโธสุขโตเมตตาอะระหังธัมโมสุขโตเมตตาอะระหังสังโฆสุขโตเมตตาอะ สัง วิ สุ โร ปุ สะ ภุ พะ นะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธตินะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู
สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมก็จะมีเครื่องรางของขลัง ที่หลายๆท่านเนี่ยก็จะมีนิยมพกติดตัวกันอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือปลัดขิกนะครับ แต่ว่าปลัดขิกรุ่นนี้ ก็จะมีความแปลกแล้วก็พิสดารอยู่นิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเป็นรูปของ หนุมานกอดปลัดขิกนะครับ ก็คือวัตถุมงคล2ชนิดเนี่ย นำมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ก็ถือว่ามีความแปลกตาแล้วก็สวยงาม แล้วก็เข้มขลังมากทีเดียวเชียวนะครับ วัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของขลังที่เป็นรูปปลัดขิกที่ผมจะนำมาให้ท่านได้ชมในคลิปนี้ก็เป็นของหลวงปู่คีแห่งวัดศรีลำยองนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นรุ่น เศรษฐีพันล้านนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ออกมานานหลายปีแล้วนะครับ สมัยที่หลวงปู่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมเสาะแสวงหา ของเหล่าศิษยานุศิษย์เหมือนกันเลยนะครับ ก็วัตถุมงคล ชุดเนี้ยหลวงปู่ก็ เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้อย่างดีนะครับเนี่ยครับของผมก็ยังอยู่ในซองเดิมๆนะครับ จะ ยังไม่เคยใช้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รูป หลวงปู่ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น ตราวัดนะครับ แล้วก็มี ใบฝอยหรือว่าอุปเทศการใช้หรือว่าพระคาถาเนี่ยแหละครับ มีอยู่ในซองครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ สำหรับหลวงปู่คีเนี่ยท่านก็เป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่หงนะครับแล้วก็หลวงปู่ฤทธิ์นะครับในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็ถ้าจะมีงานพุทธาภิเษกที่ไหนเนี่ยส่วนมากพระเกจิทั้งสามรูปเนี่ยก็จะ ไปร่วมพิธีด้วยกันในบ่อยครั้งเลยนะครับ แล้วท่านก็จะสนิทสนมกลมเกลียวกันมากครับสำหรับ หลวงปู่คีหลวงปู่หงหลวงปู่ฤทธิ์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่สุดยอด ในวิชาอาคมมากเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่แหละครับผมจะให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ก็ตัวไม่ใหญ่นะครับ ปลัดขิกหลวงปู่คีรุ่นนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับจะเป็นรูปหนุมานนะครับ ไม่ชัดเดี๋ยวผมก็จะขึ้นหน้าจอให้นะครับ ส่วนตรงใต้ท้องเนี่ยก็จะเป็น มีรูนะครับแล้วก็ฝังไว้ด้วยตะกรุด แล้วก็อุดด้วย ผงพุทธคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีโค้ดตอก ก็สุดยอดเข้มขลังนะครับสำหรับ วัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางชิ้นนี้เนี่ย เครื่องรางชิ้นนี้ผมก็ไม่เคยนำมาใช้นะครับส่วนมากก็จะเก็บอยู่ในซองนะครับเก็บไว้ดูไว้ชมนะครับ ก็สวยงามเข้มขลังแล้วก็แปลกตาดีนะครับพุทธคุณเนี่ย ก็สุดที่จะบรรยายได้อยู่แล้วนะครับสำหรับรูปหนุมานเนี่ย ก็จะดีเด่นทางด้าน เมตตาแคล้วคลาดมหาอำนาจและก็คงกระพัน ก็มีมหาเสน่ห์อยู่ในตัวเนี่ยครบถ้วนกระบวนความเลยนะครับ แล้วก็นำมารวมกับปลัดขิกเนี่ยที่มีพุทธคุณทางด้านเสน่ห์เมตตา อยู่แล้วเนี่ยนำมารวมกันเนี่ยยิ่งสร้างอานุภาพให้ มีความเข้มขลังแล้วก็อานุภาพที่รุนแรงมากนะครับ สำหรับวิธีการใช้หรือว่าพระคาถาเนี่ย ของหลวงปู่เนี่ยก็จะมี คาถาเอาไว้ด้านหลังเนี่ยครับก็คือ เนี่ยครับกันหะเนหะนี่แหละครับ เป็นพระคาถาที่หลวงปู่ท่านให้เอาไว้นะครับก็คือหัวใจโจรเนี่ยแหละครับ ส่วนมากเราท่านก็จะใช้พระคาถาเนี่ยแหละครับสำหรับปลุกปลัดขิกก็คือกันหะเนหะกันหะเนหะกันหะเนหะนี่แหละครับเป็นพระคาถาปลุกปลัดขิก แต่ส่วนผมเนี่ยผมก็ยังจะมีเพิ่มเติมมาให้นิดนึงนะครับสำหรับ พระคาถาที่เป็นรูป สำหรับท่านที่มีนะครับที่เป็นรูปหนุมาน กอดปลัดขิกเนี่ย พระคาถาของผมก็จะมี รวมกันเลยนะครับก็นำพระคาถา หัวใจหนุมานแล้วก็หัวใจโจรแล้วก็หัวใจธาตุสี่เนี่ยมารวมกันนะครับนั่นก็คือ หนุมานะกันหะเนหะนะมะพะทะ หนุมานะ กันหะเนหะ นะมะพะทะ หนุมานะ กันหะเนหะ นะมะพะทะ เนี่ยแหละครับผมก็จะมา นำมารวมกันนะครับคาถาสามบทเนี่ยนำมารวม แล้วก็ สามารถใช้ ปลุก ปลัดขิกของหลวงปู่คีได้แบบ สุดยอดแล้วก็เต็มกำลังเลยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยหลวงปู่ท่านก็ปลุกเสกมาให้อย่างดีแล้วนะครับใครที่มีวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยต่างก็จะทราบดีนะครับว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยมีพุทธคุณที่ ดีเยี่ยมแล้วก็สุดยอดมากนะครับทั้งด้านเมตตาแคล้วคลาดมหาอำนาจและก็คงกระพันมีโชคมีลาภแล้วก็มีมหาเสน่ห์ ที่เป็นสุดยอดด้วยนะครับ สำหรับวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่เนี่ย ผมก็จะมีสะสมอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่า สำหรับ ปลัดขิกเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ดอกเดียวเนี่ยครับ ก็จะเก็บเอาไว้ดูไว้ชม <laughs> เนี่ยแหละครับ ผมมีอยู่แค่นี้แล้วครับ ก็ปัจจัยน้อยก็จะไม่ค่อยได้เก็บได้สะสมอะไรกับเขามากมายนะครับมีนิดๆหน่อยๆหรือว่าก็พอมีมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับ หลวงปู่คีเนี่ยท่านก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ สุดยอด เข้มขลังทางด้านวิชาอาคมมากนะครับ สมัยที่หลวงปู่คีอยู่หลวงปู่หงแล้วก็หลวงปู่ฤทธิ์เนี่ย ส่วนมากท่านก็จะไปทำพิธีปลุกเสกด้วยกันนะครับในแถบบริเวณภาคอีสานหรือว่าแล้วแต่ที่ญาติโยมจะนิมนต์ท่านไปทำพิธีที่ไหนท่านก็ไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่สุดยอดเข้มขลังอีกหนึ่งรูปเลยนะครับ ท่านก็จะอยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับแต่ตอนนี้ท่านก็ได้ละสังขารไปหลายปีแล้วนะครับ ก็ ผมก็ว่าหลวงปู่เนี่ยท่านก็มีเมตตานะครับที่ อนุญาตให้จัดสร้างวัตถุมงคลของท่านเนี่ยมาหลายๆรุ่นแล้วก็ท่านก็ ทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกให้อย่างเต็มที่เลยนะครับไว้ให้เรารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย ได้ใช้ได้บูชากันนะครับ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็สร้างไม่มากนะครับมีไม่กี่รุ่นนะครับที่ผมได้ทราบมาเนี่ยก็จะสร้างน้อยนะครับไม่ได้สร้างเยอะอะไร ก็ใครที่สนใจ อยากจะสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่คีเนี่ยก็ลอง หามาสะสมกันดูนะครับผมว่าช่วงนี้ก็ยังพอหาได้นะครับแล้วก็ราคาก็ยังไม่แพงมากนะครับส่วนประสบการณ์เนี่ยวัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ในทุกๆด้านเลยนะครับทั้งเมตตาแคล้วคลาดมหาอำนาจแล้วก็คงกระพันเป็นมหาเสน่ห์อย่างยิ่งนะครับ แล้ววิชาอาคมของท่านเนี่ยก็ถือว่าแก่กล้าแล้วก็เข้มขลังรูปหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะครับใครที่สนใจก็ลองเสาะแสวงหากันดูนะครับเอามาสะสมไว้บูชาสักการะกันเพื่อจะได้มีโชคมีลาภหรือว่ามีเมตตามหาเสน่ห์อะไรเนี่ยก็จะมีอยู่ครบครันเลยนะครับ สำหรับผมก็จะ มีให้ท่านชมในคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับก็คือ หนุมาน ขี่ปลัดขิกนี่แหละครับ ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังอีกหนึ่งชนิด ที่สุดยอดเข้มขลังแล้วก็ เริ่มหายากแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะ ได้มาบูชาก็ลองเสาะแสวงหากันดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ